กินข้าวมันไก่ ซื้อข้าวมันไก่ให้ของอันนี้ เขาขึ้นราคาละขึ้นราคาเป็นกล่องละ50 บาท มีแตงกวา น้ำจิ้มวันนี้ใส่ถุงเล็กมา ให้น้ำจิ้มเยอะเจ้านี้ นี่มันก็จิ้มมาจากไหน ตอนนี้พริกขี้หนูมันแพงเขาให้น้อยเมื่อก่อนให้เยอะพริกขี้หนู เมื่อก่อนให้เยอะเลย อันนี้แตงกวา โอ้เมื่อคืนไปถึงนู่นเลยนะเขื่อนสิริกิติ์ ทองผาภูมิกาญจนบุรีอุ้ยสุดชายแดนเลยนะเนี่ย สุดชายแดนเลยคุณผู้ชม สวยมากคุณผู้ชมต้องไปให้ได้นะสกายวอล์กกระจก แต่มันไม่ค่อยสูงนะ ถ้าที่สูงอะคืออันนั้นน่ากลัวมากเลยที่ พัดผีเสื้อหรืออะไรอย่างที่แม่เคยไปจังหวัดอะไรจำไม่ได้เลยนั่นน่ะโอ้โห สูงต้อง 2,400 เมตร อันนี้สูงประมาณแบบสะพานลอย แต่ว่า เราไปตอนกลางคืนเนี่ยเราเดินแล้วเราใจสั่นเลย แลนด์มาร์คแห่งใหม่ สร้างถุงก็คงสร้างลำบากมั้ง เขาใช้งบเท่าไหร่ก็ไม่รู้ตรงนั้น แต่มันสวยอะ ถ่ายรูปแล้วจะสวยมากคุณผู้ชม หลังมีปัญหาก็เลยยังไม่ได้ทำงานบ้านเลยเพราะว่า ยกของหนักแต่มันยิ่งอักเสบ เมื่อคืนกลับมาถึงบ้านเที่ยงคืน กาญจนบุรีทองผาภูมิ พาพวกเราไปเที่ยวไง กล่องสุ่มรอเรือ500นะ ลุ้นเงิน2 ล้านบาท โอนเงินมาเลยส่งสลิปไปโอนเงินมาเลย รอเรือ500รอเรือ500ลุ้นเงิน2 ล้านบาท แล้วมีอีดอกทองคนหนึ่ง มาคอมเมนต์ในกล่องสุ่มที่เด็กได้เงิน100กับสบู่ก้อนหนึ่ง มา อ้าว ก็100ได้2ก้อนก็เท่ากับราคาสบู่อีดอกทองมีค่าส่ง100ค่ะ ค่าส่ง100ค่ะ คนซื้อกล่องสุ่ม100ได้สบู่2ก้อนเท่ากับเขาคุ้มมากเขาไม่ต้องเสียค่าส่ง100รู้เปล่าช้างลากเย็ดอีเหี้ย ซื้อก็ไม่ซื้อยังมาคอมเมนต์ด่า หากล่องสุ่มก็ไม่มีแล้ว กล่องละ100อ่ะ กอไก่ละ1อ่ะ 10,000 กล่องหมดพันไปแล้วไม่ทำแล้ว ตอนนี้มีแต่กล่อง500รอเรือ500รหัส ซื้อก็ไม่ซื้อมาเสือกไอ้เหี้ย ปกติคนซื้อสบู่ก้อนหนึ่งค่าส่ง100ถ้า20ก้อนถึงค่าส่งฟรีถ้าไม่ถึง20เสียค่าส่ง100รู้ป่ะไอ้เหี้ยทางลากเย็ด จะแดกยังไม่มีเลยชอบเสือกไอ้เหี้ย ส่งเคอรี่มึงนึกว่าส่งฟรีเหรอ ส่งเคอรี่มันเร็ววันเดียวได้รับแต่ค่าส่งมันแพง มึงจะซื้อยังไม่ขายเลยช้างลากเย็ดซื้อเป็นหมื่นกล่องยังไม่ขายเลยดอกทอง มาคอมเมนต์ไอ้เหี้ยช้างลากเย็ด โง่แล้วยังมาแสดงความคิดเห็น มีแต่คนบอกว่าคุ้มทั้งนั้นมีมึงไม่ซื้อแล้วยังเสือกมาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ตอนนี้คนจะสั่งกูก็ไม่มีเพราะมันแคมเปญมันหมดแล้ว10,000 กล่อง มันจะรอเรือ500กล่องละ500 บาท กล่องสุ่ม ระบบไม่ดูดเขาสอนมาแล้วแต่ยังทำไม่เป็นโง่ไงสมองไม่รับ เดี๋ยวจะให้คนเก่งๆมาทำให้ เพราะมันใจ นี่คุณผู้ชม ปวดหลังข้างนี้เอี้ยวตัวไม่ได้ เป็นก้อนหิน รอเรือ500กล่องละ500 บาทกล่องสุ่ม ลุ้นเงิน2 ล้าน อันนี้เมื่อเช้ากินเมื่อเช้าแล้วก็ ไม่ได้กินเลย เดี๋ยวอย่างนี้6 โมงออกจากบ้านไปเซ็นทรัลเวิลด์6 โมงครึ่งไปดูหนังกลางแปลง เขาจัดในโรงหนัง ฟ้าพรหมสอนก็เชิญแม่มา ฟ้าพรหมสอน เก่งนะเด็กคนนี้กับงานไทยที่สีลมอ่ะ ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ฟ้าพรหมสอน วันนี้เขาเชิญแม่ไปดูหนัง เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7แบบนักข่าวไปเต็มเลย นักการเมืองไปเต็มเลย ฟ้าพรหมสอนรู้จักมั้ย เดี๋ยวไปเอากระดาษทิชชู่หน่อยน้ำมูกไหล ช่างแต่งหน้าจะมาแต่งบ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมง ท้องผูกกินผักเยอะหน่อย ท้องผูก ดูฟรีค่ะ หนังกลางแปลงดูฟรีแต่ดูในโรงที่เซ็นทรัลเวิลด์ ผู้ว่ากทมเขาจับ วันนี้รอลุ้นว่าประยุทธ์จะยุบสภาหรือเปล่า รอลุ้นประยุทธ์นะ อีมิกิช้างลากเย็ด คอมเมนต์ถามมาเนี่ย2 อาทิตย์จนสบู่กูขายหมดไป2 ล้านก้อนอีดอกทองนี่ยัง ไปตายซะมึงช้างลากเย็ดอีเหี้ย กูขายหมดไป2 ล้านก้อนมันยังมาถามอยู่นั่นเนี่ย คนอื่นน่ะ100,000 ลายเขาซื้อไปหมดแล้วมีอีดอกทองเนี่ย ไปตายมึงช้างลากเย็ดอีเหี้ย วันนี้เหรอมาปรวมตัววันนี้จริงเหรอ อันนี้ใส่ไทยสมรภูมิวันนี้หรือวันไหน แต่วันนี้จตุพรเขาบอกว่าที่ลานคนเมืองงด1 วันไง มีสสออกมาบอกว่า ไม่สมควรยุบสภาเพราะว่าตอนนี้สสคงแบบขี้เกียจหาเสียง แล้วก็ มีสสมาพูดบอกว่า ไม่อยากให้ลงถนน <coughs> กลัวเดี๋ยวจะเป็นการรัฐประหาร กลัวทหารจะปฏิวัติ วันนี้รอลุ้นอยู่ กินข้าวอ่ะมันจะมากวนตีนไอ้มิเกะ จนกูหาย2 ล้านก้อนจะหมดแล้วมันยังมาอยู่อย่างเงี้ย อ่ะ แคปหน้าจอแคปหน้าจอแคปหน้าจอ กสิกรไทย 005110828 0 ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอนและกรุณาส่งสลิปมาที่ LINE @leena.gang อันนี้ LINE QR code ลงได้แล้ว พ้นจากใบแดงแล้วไงเดือนนี้พ้นแล้วไง แต่ว่าไม่ลงสมัครละแก่ละแค่ ตื่นขึ้นมายังแบบนี้จะเป็นอัมพาตเลยที่หลัง เอี้ยวตัวไม่ได้ ตรงเนี้ย คือคุณชูชัยให้ที่นวดมาเดี๋ยวจะเป็นนวดไง รอเรือ500กล่องสุ่มโอนเงินมาเลยส่งสลิปไปโอนเงินมายังเหลืออยู่อีก3 กล่อง กินไป2 กล่องกินไม่หมด เดี๋ยวนี้กินข้าวไม่เก่ง เมื่อก่อนนะกินเก่งกินคนเดียว5 กล่อง เดี๋ยวนี้กินไม่เก่ง กิน2 กล่อง เช็ดโต๊ะกันเดี๋ยวเอาชามนี้ไปล้างก่อน ไม่งั้นคนเข้ามาแล้วมันดูแล้วมันไม่เรียบร้อยไง เดี๋ยวค่อยมาคุย เดี๋ยวมา วันนี้ไปเก็บก่อนมันดูแล้วไม่เรียบร้อย นี่เอาไปเก็บไปแช่ก่อน เดี๋ยวจะมานวดตรงนี้เนี่ยเครื่องนวดคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย นวดหลังคุณชูชัยชัยฤทธิ์ที่ลื่นให้มั้ยแล้วก็กดปุ่ม มาอย่างนี้เลยเนี่ยดูแต่มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม มันนวดหลัง รอเรือ500รอเรือ500คุ้ม ได้ของเป็นพันเลยคุ้มจะตาย รอเรือ500ได้ของเป็นพันแล้วลุ้นเงิน2 ล้านด้วย เนี่ยแม่นวดอยู่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันนวดอยู่ คุณชูชัยชัยฤทธิเลิศเจ้าพ่อร้านเพชร เขาดูแม่แล้วเขาเห็นแม่ปวดหลังเขาเลยซื้อเครื่องนี้ให้แม่เลย เขารักแม่ เขาบอกแม่เป็นคนดี ไปรีวิวให้เขาเขาพอใจมากรีวิวโรงแรมให้เขารีวิวร้านอาหารให้เขา รีวิวบ้านเขาเขาชอบเขาประทับใจ รอเรือ500กล่องละ500 บาทโอนเงินมาเลยโอนเงินมาเลยโอนเงินมาเลยส่งสลิปไปโอนเงินมาเลย นะ โอ้ยอีมิกี่อีดอกทองช้างลากเจ็บมันตอแหลมันไม่ซื้อหรอก ฉันขายจะ2 ล้านก้อนแล้วนะ2 อาทิตย์แล้วมันก็ยังพิมพ์อยู่อย่างเนี้ยมันเป็นพวก18มงกุฎอย่าไปเชื่อมันมาก รอเรือ500รอเรือ500ได้ของเกือบพัน คุ้ม ลุ้นเงินอีก2 ล้านจ้ะ มา เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชม นี่จ้ะให้คุณผู้ชมดูจ้ะ โอนเงินมาเลยจ้ะโอนเงินมาเลยจ้ะ รอเรือ500ได้ของพวกสกินแคร์เกือบ 2,000 บาท นี่ช่องทางการชำระเงินเลขที่บัญชี 005110828 0 ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอนแล้วกรุณาส่งสลิปมาที่ LINE @leena.gang @leena.gang นะคะ แล้วก็สบู่เนี่ยก้อนละ50 บาทนะคะ20 ก้อน 1,000 ส่งฟรีถ้าตัวแทนจำหน่าย100 ก้อน 3,000 ค่าส่ง500แต่ถ้ามารับเองก็ไม่ต้องจ่ายค่าส่งนะคะแค่ 3,000 บาทค่ะแคปหน้าจอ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 นะจ๊ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูสบู่จ้า นี่จ้ะ สบู่หน้าใสลีน่าจังสบู่หน้าใสลีน่าจังสบู่หน้าใสลีน่าจังก้อนละ50 บาท55 กรัมนะคะล้างแล้วหน้าใสเหมือนตูดเด็กสิวฝ้ากระจุดด่างดำหายหมดล้างนมนมก็เด้งล้างจักแร้กลิ่นเต่าหายหมดล้างจีมิจีมิก็หอมผัวเลียทั้งคืนนะคะล้างตูดตูดก็หายเหม็นตูดเด้งนะคะผัวเยเอามันล้างโคยโคยก็เป็นสีชมพูโคยเรืองแสงนะคะล้างส้นตีนส้นตีนก็หายเหม็นค่ะใช้ได้ตั้งแต่หน้าจดตีนนะคะล้างตัวตัวก็หอมเดินผ่านผู้ชายได้กลิ่นก็โคยแข็งเลยนะคะสนใจทักไลน์มาเลยค่ะโอนเงินมาเลยค่ะ20 ก้อน 1,000 ส่งฟรีแต่ถ้าหากว่าต่ำกว่า20 ก้อนต้องจ่ายค่าส่งนะคะซื้อกี่ก้อนก็ค่าส่ง100 บาทตัวแทนจำหน่ายนะคะ 3,000 บาท100 ก้อน100 ก้อน 3,000 บาทเป็นตัวแทนจำหน่ายค่าส่ง500ค่ะแต่ถ้ามารับเองก็ไม่ต้องเสียค่าส่ง500นะคะ นวดหลังต่อ <laughs> ไม่งั้น มันเหมือนกับกระดูกไขสันหลังทับเส้นประสาทไงคุณผู้ชม มันเอี้ยวตัวไม่ได้แต่คุณผู้ชม ETOTONG พ่อมึงตายไอสัตว์หน้าด้านอย่ามาเป็นขอทานออนไลน์สลึงก็ไม่ให้ค่ะอีเหี้ย ช้างลากเย็ดไปที่อื่นใส่หัวไป รอเรือ500รอเรือ500กล่องสุ่มรอเรือ500ใส่ของเกือบ 1,000 น่ะลุ้นเงินอีก2 ล้าน ทำระบบดูยังไม่เป็นเลยเขาส่งมาเนี่ยสมัครไปตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วยังทำไม่เป็นเลย ทำแล้วมันไม่มันทำแล้วมันใช้ไม่ได้ทำแล้วมันใช้ไม่ได้ รอเรือ500รอเรือ500ค่ะ หน้าโทรมจังแม่อีดอกทองผู้หญิงอายุ63มาบอกหน้าโทรมหน้ากูเนี่ยใส ใสยังกระตูดเด็กมีแต่คนชม ใครเห็นกูก็ชมกูทุกคนอย่ามาตอแหลช้างลากเย็ด